ราศีกรกฎ การงานดีมีลาภผลจากงานเดิม การเงินดีรายได้หลายทาง ความรักดีใส่ใจกัน สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ถึงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีกรกฎครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนชาวกรกฎครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนครับว่ากรกฎดวงดีทุกเรื่อง ขอให้ทุกท่านดวงดีทุกเรื่องนะครับ หรือว่าท่านใดที่ต้องการพรอันใดอันประเสริฐก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอให้พรอันพิเศษของท่านที่พิมพ์คอมเมนต์ลงไปนั้นครับ จงสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่พิมพ์ครับ สำหรับนี้พยากรณ์เรื่องของวาสนาการงานการเงินความรักพิเศษดวงโชคลาภครับ ดูที่ดาววาสนากันก่อนนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎมีดาวพระจันทร์นะครับ เป็นดาววาสนา ช่วงนี้ก็ จรตำแหน่งอยู่สี่ครั้งนะครับ วันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ครับ ช่วงนี้วาสนา ถือว่า ต้องเอาใจใส่คนต่างเพศให้มากครับ หรือว่าคนในครอบครัวนะครับ รวมถึงใครที่มีแฟนก็เอาใจใส่กันให้มากครับ อาจจะมีเวลาไม่ค่อยตรงกัน หรือว่าอาจจะไม่เข้าใจกันบางเรื่องนะครับ แล้วก็ถ้ามองเรื่องของการเจรจาแบบมีหุ้นส่วนช่วงนี้ก็ถ้าเลื่อนได้เลื่อนไปก่อนนะครับ คุณมักจะไม่ได้ตามเป้าหรือว่าอาจจะเสียเปรียบได้นะครับ วันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ครับ ช่วงนี้ดาวพระจันทร์อยู่ที่เรือนมรณะครับ มองถึงการเดินทางครับ พยายามระมัดระวังครับ ใส่ใจเรื่องของกฎวินัยจราจรนะครับ หรือว่าการเดินเท้าก็ดีระมัดระวังพื้นลื่นพื้นไหลแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีนะครับ วันที่หนึ่งถึงสองกันยายนครับ ช่วงนี้วาสนากลับมาดีกลับมาฟื้นครับ อิงกับความก้าวหน้าการพัฒนาตนเองครับ มักได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ โดยเฉพาะเพศชายเป็นอย่างดีครับ วันที่สามถึงสี่ครับ ช่วงนี้ดาวพระจันทร์เข้มแข็งมากครับ เป็นมหาจักรอุจจวิราชครับ สถิตอยู่ที่เรือนการงาน ช่วงนี้เป็นวันดีๆสำหรับท่านเลยนะครับ ในการทำกินงานการใดก็มีโอกาสสำเร็จสูงครับ ท่านใดที่ทำมาค้าขายเป็นวันดีๆเช่นเดียวกันนะครับ ในการติดต่อสานสัมพันธ์กับลูกค้านะครับ ต่อที่ดวงการงานครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎครับ มีดาวพระอังคารครับ เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับ ช่วงนี้ครองตำแหน่งมหาจักรครับ ยาวย้ายมาแล้วครับ ตำแหน่งการงานของท่านเนี่ย ถือว่าดีและเข้มแข็งที่สุดในรอบปีแล้วนะครับ เข้มแข็งที่สุดใน สิบสอง ราศีด้วยนะครับ เรื่องของหน้าที่การงาน งานเดิมงานเก่าเนี่ย มีโอกาสพัฒนา มีโอกาสก้าวหน้า แบบก้าวกระโดดได้เลยนะครับ ถือว่าอิงกับการสังคมครับ ช่วงนี้ถ้าใดที่ทำมาค้าขาย ถือว่าดวงวาสนาเปิดเป็นอย่างยิ่งครับ เรื่องของการมีเครดิตครับ พูดคำจาที่ดีครับ เจรจาค้าคล่องเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะครับ เรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่ ท่านใดที่ อยากจะ หาธุรกิจใหม่เพิ่มเติมนะครับ งานเดิมมีอยู่แล้วอยากจะเพิ่มเติมสินค้าตัวใหม่ บริการตัวใหม่ นับจากนี้ไปนะครับ สามารถหยิบจับได้เลยนะครับ อีกประมาณเดือนครึ่งครับ ทำอะไรก็มีโอกาสสำเร็จสูงมากครับ ส่วนท่านใดที่ว่างงานหางานทำอยู่มีโอกาสสูงเช่นเดียวกันนะครับ มีเกณฑ์จะได้รับงานให้ทำช่องทางอาชีพให้เลือก เป็นงานที่ดีแล้วก็ถูกใจท่านเป็นอย่างยิ่งครับ ลาภผลโดยรวมหรือว่ารายได้พิเศษนะครับ จากงานช่วงนี้มีเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะดาวพระศุกร์ถอยหลังมาแล้วนะครับ เป็นราชาโชคด้วย มักได้รับ รายได้พิเศษนะครับสิทธิพิเศษของกำนันสินน้ำใจ หรือว่าโชคลาภทางด้านการเงินด้วยนะครับโดยเฉพาะถ้าไทยใครทำงานบริษัทองค์กรนะครับลองมองหางานเดิมๆงานเก่าๆนะครับที่เคยชะลอไว้คุณมา ปรับปรุงนะครับแล้วก็เสนออีกครั้งหนึ่งครับมีโอกาสทำได้ดีครับท่านใดที่ทำมาค้าขายก็ลองติดต่อ กับลูกค้ากลุ่มเดิมครับที่ชะลอการตัดสินใจนะครับคุณมีโอกาสมาพูดคุยอีกครั้งเสนออีกครั้งปิดการขายได้ง่ายได้ไวครับ การสังคมโดยรวมนะครับดาวพระพุธถือว่าดีนะครับดาวมาครองตำแหน่งที่เข้มแข็งครับเป็นอุจจวิราชราชาโชคแล้วก็มหาจักรถือว่าดีเป็นยิ่งครับ แต่การสังคมดาวถอยหลังเช่นนี้ก็หมายถึงว่าได้เกี่ยวข้องกับเพื่อนเดิมๆนะครับหรือว่ากลุ่มของเอกสารหนังสือสัญญาเดิมๆเนี่ยจะทำได้ดีครับก่อนหน้านี้เคยติดขัดเคยมีปัญหาเนี่ยคุณมาหยิบจับปรับปรุงครับจะทำได้ดีครับ แล้วก็ผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเจ้านายนะครับดาวพฤหัสบดีช่วงนี้ก็จรถอยหลังแล้วนะครับนับจาก ยี่สิบเก้า สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับไม่ได้แปลว่าจะไม่ให้คุณนะครับก็คือให้คุณนะครับส่งเสริมกันดีนะครับเพราะดาวเป็นตำแหน่งราชาโชคเช่นนี้นะครับส่งเสริมเรื่องของการงานครับงานเก่างานเดิมงานยากๆผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเจ้านายช่วยเหลือคุณดีครับใครทำมาค้าขายก็ยังได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะครับจากลูกค้าประจำเป็นอย่างดีครับ ต่อที่ดวงการเงินครับชาวลัคนาราศีกรกฎครับดาวพระอาทิตย์ครับเจ้าเรือนการเงินช่วงนี้ก็ยังครองตำแหน่งเกษตรนะครับนับจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับดาวจรมาเช่นนี้การเงินโดยรวมยังคงดียังคงดีอย่างต่อเนื่องครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดทำมาค้าขายการเงินรายได้ดีอย่างต่อเนื่องดียิ่งขึ้นไปด้วยนะครับเพราะว่าดาวถือว่าเข้มแข็งครับสถิตร่วมกันกับดาวพระพุธ คุณมักได้รับโอกาสที่ได้ มีในใครทำมาค้าขายเนี่ยจะได้รับโอกาสในการพูดที่มากขึ้นมีลูกค้าบอกต่อลูกค้าเชื่อถือสนับสนุนซื้อของคุณมากขึ้นครับท่านใดทำงานบริษัทองค์กรก็มีเกณฑ์เรื่องของได้เสนอผลงานต่างๆแล้วคุณทำได้ดีครับมีโอกาสได้รับ อนุมัติ เรื่องของสิทธิพิเศษหรือว่ารายได้พิเศษด้วยนะครับการเงินโดยรวมถือว่าดีเป็นอย่างยิ่งครับแล้วก็มีรายรับรายจ่ายอีกครั้งครับดาวพระศุกร์ช่วงนี้กลับมาจรเป็นตำแหน่งราชาโชคกุมลัคนาครับก็มัก บริหารจัดการได้ด้วยนะครับรายจ่ายโดยรวมยังคงปกติดีครับรายได้ดียิ่งขึ้น เงินทองทรัพย์สินมีนะครับมีเหลือกินเหลือเก็บเหลือออมด้วยนะครับ ดวงความรักครับชาวลัคนาราศีกรกฎครับ มีดาวพระเสาร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับช่วงนี้ก็ยังเป็นตำแหน่งเกษตรก็จริงครับอยู่ที่เรือนมรณะความรักมีโอกาสแล้วคุยกันให้มากขึ้นครับบางครั้งเวลาอาจจะไม่ค่อยตรงกันหน้าที่การงานอาจจะทำให้ห่างไกลกันบ้างนะครับยิ่งต้องเอาใจใส่กันมากขึ้นแต่ดาวเป็นเกษตรเช่นนี้ก็หมายถึงมีโอกาสได้ทบทวนมีโอกาสได้พูดคุยกันมากขึ้นแล้วก็ คิดถึงกันให้กำลังใจกันนะครับความรักประคับประคองผ่านกันไปได้นะครับส่วนผู้ที่ยังโสดนะครับดาว พระศุกร์ช่วงนี้ก็กุมลัคนาครับคุณจะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษนะครับ รวมถึงมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจมีคนแนะนำให้รู้จักกันด้วยนะครับ โอกาสที่จะ พบเจอจากการทำงานหรือว่ามีเพื่อนร่วมงานแนะนำให้รู้จักกันก็ได้นะครับถือว่าดวงเข้ามาแล้วส่งเสริมนะครับเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การเงินให้กันและกันนะครับเปิดใจคุยกันได้ครับ ดวงโชคลาภครับชาวลัคนาราศีกรกฎครับมีดาวพระอังคารนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับโชคลาภ ที่ได้รับจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับช่วงนี้ดาวพระจันทร์ช่วงนี้ดาวพระอังคารนะครับเข้มแข็งเป็นมหาจักรครับ เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับการติดต่อการสื่อสารของคุณครับเกี่ยวกับพี่น้องคุณหรือเลข ท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณละครับหรือเลขสี่ครับ ส่วนดาวที่คุณท่านโชควาสนานะครับ ในวันที่หนึ่งกันยายนครับดาวเด่นดาวพฤหัสบดีหรือเลขห้าดาวรองดาวพระราหูหรือเลขแปดครับ สรุปรายสัปดาห์ครับชาวลัคนาราศีกรกฎครับการงานดีแน่นอนครับมีรายได้พิเศษนะครับจากงานเก่างานเดิมนะครับการเงินก็ดีครับรายได้หลายทางนะครับความรักดีครับใส่ใจกันครับ ท้ายนี้ครับกับผมก็ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกรกฎพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่ากรกฎดวงดีทุกเรื่อง ขอให้ท่านดวงดีทุกเรื่องครับการเงินก็ดี มีความก้าวหน้าการเงินก็ดีมีทรัพย์สินความรักก็ดีโชคลาภเป็นของคุณ ตลอดปีและตลอดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ